ใช่ไงก็เธอคือนวลพิไลที่เป็นลูกสาวของเสี่ยเกษมอะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะกลับมาพบกับผมนะครับอาร์ซีเกมเมอร์ทีวี หลังจากหายกันไปนานนะฮะถึง2สัปดาห์นะ วันนี้ผมก็มา cast แล้วนะครับผมมากลับมาเล่น ซึ่งวันนี้แน่นอนผมจะมาเล่นภารกิจที่3กันนะครับ โอเค เราไปเริ่มภารกิจกันเลยนะครับ ก็มีปัญหาหลายอย่างนะครับ สำหรับการ <coughs> ที่จะ cast นะฮะก็ มันได้ cast นานเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และหรือกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ โอเคเราไปเริ่มเล่นกันเลยครับ ก็หาโหลดกันเดาได้นะครับโอ้โหนี่ฮะภาพถือว่าใช้ได้นะสวยอยู่ มันฟันมาผมก็ฟันกลับสิกระแทกด้วยโลกก่อนนี่
คือ
ถือว่าภาพคมชัดและสวยมากนะครับ
ขอโทษนะเราผิดเองอะ
แล้วเดี๋ยวผมก็มีโปรแกรมคือจะอัด
แต่ฉันซ่อม
เรียกว่าคือ Minecraft นะฮะ แต่ผมจะไม่ได้อัดแบบพวก Minecraft เกมนี้อย่างเดียวผมก็จะ สรรหาเกมมาเล่นด้วยนะครับ เจอทำไม้ตายกูหน่อยเป็นไงล่ะครับอาจจะมีคำหยาบสักนิดนึงก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ
พวกนายจะเอาไงก็เชิญนะ คนอย่างฉัน
อ๋อแล้วฟันอะไรวะเนี่ย
ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว
อ๋อฟันในนี่โอเคครับ มันดูนั่น เอาสิ
แล้วเธออะ จะปากเสียคนได้ไหม
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่คุณ บาปกรรมมันมีจริงนะคะ ทำอะไรก็น่าจะคิดก่อน หายละ นี่หน้าตาก็แบ๊วดีนะ
เอาสิเอาสิ
ไม่น่าพูดจาเหมือนคนแก่เลยอะ สเลอ
โอ้โหมันเยอะนะครับแต่สู้ผมไม่ได้หรอกเชื่อดิ <laughs> ฮ่าฮ่า โอเคครับ ไม่รู้เสียงเปลี่ยนหรือเปล่านะแต่อาจจะมีเสียงรบกวนสักนิดนึงนะครับ พอดีเปิดละครไว้ครับช่อง3เดี๋ยวสักครู่นะ นี่เสียงก่อน โอเคมา ฟันเล่นเลยนะฟันเป็นว่าเล่นเลยนะครับคุณ ครับ โอเคครับ แม่ อันนี้รู้สึกคุ้นๆ เมื่อก่อนสงสัยเขาจะว่ายน้ำเขาใช้อันนี้กันนะครับ ถ่วงไว้นะเอ้ยเรายิงธนูครับ ดูนะครับว่าผมจะยิงธนูแม่นขนาดไหน เป็นไงล่ะ ขนาดยิงมั่วๆเนี่ย
พี่คำอิน ระวังตัวด้วยนะ
เรายิงมั่วๆเราก็โดนครับ คือผมยิงมั่วๆเอาเลยนะเนี่ย <laughs> โดนเฉย เอามาสิ ว่ายน้ำมา มันไม่ได้เป็นแชมป์เลย นะเมื่อวานนะครับ อย่างที่บอก แชมป์อาเซียนนะครับ แชมป์อาเซียนแล้วนะฮะไทยนะครับ พบกับพม่าครับ นัดอวสานหงสาเลยทีเดียว แต่ก็มีเป็นเจ้าภาพกันครับไทย กับพม่านะครับ
หมอผีที่ข้าให้เจ้าไปตามสืบ
แล้วก็เพื่อนบ้านเดียวกันนะครับ
ไปถึงไหนแล้ว
ก็อย่าไปคิดอะไรครับ
ฉันไร้ความสามารถ
ได้แค่ชนะ เอาเฮ้ยไอ้นี่มันจะถึงแล้ว โถ ยิงตั้งหลายนัดไม่โดนเลย
ไม่เป็นไรสายทาน
มันจะมาเยอะกันเท่าไหร่เนี่ย
ข้าไม่โกรธ
มากันเป็นกองทัพได้ไหมฮะ แบบว่ายน้ำมาทีประมาณ 40,000 คนอย่างนั้นนะมาดิ
สักที
เจอผมคนเดียวมันผมก็เสร็จสิครับ <laughs> สู้ไม่ไหวหรอกผมว่านะครับ นอเท่มากครับ โอเค สุดยอดครับ ทำอะไรผมไม่ได้หรอก โอเคครับสำหรับภารกิจที่ 3 ก็จบลงแล้วนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ